สวัสดีทุกคน เรากลับมาช่องกับ FNFWhittyZa เขาเนาะ โอเค เพลงนี้อีกแล้ว
ปั๊มน้ำนี่เราต้องหาเอา
ไม่เหอะเพลงนี้ ปวดมือตายอีกแล้ว แล้วเราก็กลับมาอยู่กับช่อง เรากลับมากับช่องปวดมือเกมมิ่งช่อง ที่คนที่เราเล่นด้วยเป็นปวดมือเกมมิ่ง เขาเล่นแบบเพลงอย่างนี้แหละ อย่าคิดว่าเราแหละ เราก็ไม่เคยเล่นมอดนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูพี่เขา คนที่เราเล่นอยู่ก็ป.3 เขาบอกไว้อย่างนี้ เราไปคุยกับเขามาแล้วแต่คนดูเขา7,000 กว่า แต่คนดูเรา80 กว่าเอง แล้วก็เล่นมานานแล้วด้วย แต่จะตั้งใจ ไหมไม่ แดม ที่จริงเราจะเลือกซื้อสโลว์ให้เขาด้วย สุดท้ายไปวะ ไม่ชอบโน้ตอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราต้องไปดูข้อมูลจากที่ หลังจากที่เราลงคลิปสุดท้ายไปก็ ไม่ใช่คลิปสุดท้ายคลิป2ของกาเซโร่ เขาก็สร้างห้อง งั้นเราไปเปลี่ยนตัวรอแล้วกัน
คือเพื่อนนายใช่ไหมบล็อกแอนด์ร้อย
ไม่ใช่บ๊อบแอนด์รอนะนี่อีกช่องหนึ่งสควิตเกม
ไม่นายมันเป็นเพื่อนเหรอ
แต่ที่แบบนี้บ้างดีกว่า ป่าพี่แอดเขาเป็นเพื่อน อยู่ข้างล่าง สวัสดีพบกับ EXE อีกครั้งหนึ่ง ยินดีที่ให้รู้จักกับ EXE เนี่ยเดฟแอนด์บัมบี้
เดทแอนด์มอมิ ชื่อเขาชื่อ
เขาชื่อที เขาชื่อคนทีโฟวี666สโลได้ด้วย ตึงตึงตึง ตึงตึง ตึง เราตัวใหญ่กว่ามากเลย ตึงตึง เพิ่มเสียงหน่อยแล้วกัน ตั้งใจผิดไหม ดูกันว่าเขาจะผิดไปกี่ตัว ก็เข้าใจแหละว่า เขาป.3 เขาเพิ่งเล่นโอเค แต่เขาคนดูเยอะมากเลย แล้วเราปรับความเร็วสูงไว้ด้วยเออเยี่ยมเลย ผิดฝั่ง ตาสีม่วงกับฟ้า สีม่วงกับแดง ดำด้วย แล้วเนี่ยเราจะดำ ก็ปิดไปห้า เพราะว่าเขาก็ไม่ค่อยโทนเราเข้าใจแหละ เราเข้าใจเขา เราไม่ได้แกล้งด้วยนะ อ่ะ ตั้งใจผิด เอ้าไม่ผิดด้วย What อุตส่าห์ตั้งใจผิด ตึงตึง
Two Player Poppy Playtime
ลืมไปว่ามันจะมีแต่ขำ เขียนอยู่แคทเราก็อยากเล่นนะผิดเยอะแน่ เสียงไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยคนนี้ เราควรไปอยู่ฝั่งนู้นแต่เขาเล่นฝั่งนู้น เขาเลยแพ้ I am God I am God แล้วก็ขำด้วย ค่าขำด้วย มันให้เอวีมาดูตัวเองอะ ต่อไปเอาเยอะให้เราดู เอาของ Infinity Fun ดีกว่า Fun is Infinity ดึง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  I am God. Eat my turn เพื่อน กดฟ้า It is fun, it's been finished. ตึ๊ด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 ตึ๊ เออสวัสดีชิกกี้ สวัสดี อันนี้คือเอเลก อันนี้อินฟินิต execution แล้วก็เอเลก มิวเดี๋ยวค่อยเราเรื่อย3 2 1เอเลก ได้ด้วย
หน้าเขาเป็นยังไง
นายเขียนชื่อไปก็เจอเขาแล้ว
หน้าอะไร อยู่หน้าเซิร์ฟเวอร์
ก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม
ดีอ้า เนี่ย เพื่อนนาย
ผิดไป3ตัวเพราะแหลก เราจะลากลงมาวางเรียงไว้หน้า มาจินแทนแล้วกัน จะได้เห็นว่าเขาผิดเท่าไหร่ วางไว้ข้างล่างด้วย ให้อะไรจะเอาเรื่องคะแนนก็ได้นะ ที่จริงจะเลือกแบบคะแนนมาก็ได้นะ Archery ก็ได้ เราถนัดทุกแนวยกเว้น Archery และเพลงยาก และเป็นฝั่งที่มาจินร้องอยู่แบบนี้ แต่เป็นเพลงอื่นนะ มันจะยากมาก เช่นรัน อันนั้นปวดมือเกมมิ่งแน่นอน 3 2 1 go
มองไม่เห็น
แข่งอยู่
คืออย่างอ่ะ
ทีฟูวิก ทรีต้นไม้
ละ รอเพลงจบก่อน
ที่แข่งกับเขาอยู่ก็คิด
เพื่อนว่างไหม
ว่างเยอะอ่ะเพื่อนเขา
แต่ยังไม่ทำตอนเนี้ย เดี๋ยวมันเกะกะใช่ไหม
อ่ะฮะ นายก็ไปติดตามเขาไว้ก็ได้นะ เราอาจจะได้อาร์เซนอลไม่รู้ช่วงที่เราจะล็อกไหนนะ
ไหน ที่เราจะได้7 ล้าน
อันนั้นเรียกรับไม่ไหว แล้วยี่ก็ ชวนได้เลย
โดนแล้ว
เดี๋ยวน้องเราจะ ชวนเพื่อนเข้าไปซึ่ง นะ ไม่ใช่โนวันเป็นมอสก็ นายอย่ารับพี่นะพี่อยากรอเขา
อ้าวเขาไม่รับฉัน
เรียกอะไร
เขาไม่รับฉัน
เรียกอะไร
แปลกใช่ไหม
เขาจะไม่ว่าง โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรับเขา เฮ้ย
เจเพื่อนเล่นด้วย คุกกิ้งเบอร์เกอร์
โต เรียกว่าเขาชอบโซนิก ก็เล่นบัญชีให้เขาเลือกบ้างดีกว่า
โดน
เราไม่เอาเดฟแอนด์แมมมี่แล้วนะ
พี่เอวาไลท์อ่ะ
เอวาเกมมิ่ง เดี๋ยวไปเก็บ โอ้แหลก แฮปปี้ เพลงของเมาส์ เดี๋ยวไปเปิดให้นะ เราก็อยู่ในครัวกันแล้วนะ เราตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งใจ ตั้งใจผิด เผื่อเขาจะชนะ เราจะสแปมก็ได้นะ เราจะแช่จานอย่างนี้ ใจสั่นละ อยู่ในครัวค่ะ ได้ มีเยอะสักตัว เดี๋ยวเปิดหน้าบ้านให้ด้วย ใช่ไหม โอเค ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะได้เก็บ This is a real suffering ความทรมานที่เจ๊ที่แท้จริงไม่ใช่ที่แท้ อะไรของลิ้นแล้วเนี่ย คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวต่อกับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย